ยินดีต้อนรับคณะกรรมการนิเทศ กำกับ ติดตามการจัดการเรียนการสอนในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 โรงเรียนบ้านดงบัง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 3 ตั้งอยู่หมู่ที่ 9 ตำบลแพทย์ อำเภอคำตะกล้า จังหวัดสกลนคร เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่ 2 จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนในปีการศึกษา 2563 ทั้งสิ้น จำนวน 149 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 11 คน ภายใต้การบริหารงานของ นายชาญชัย ปริตวา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดงบัง วิสัยทัศน์ของโรงเรียน ภายในปีพุทธศักราช 2563 โรงเรียนบ้านดงบัง จัดกิจกรรมการเรียนการสอนอย่างมีคุณภาพ ตรงตามมาตรฐานการศึกษา ชุมชนร่วมพัฒนา นำพาสู่เศรษฐกิจพอเพียง คำขวัญของโรงเรียน ตั้งใจศึกษา เป็นประชาธิปไตย มีวินัย ใฝ่คุณธรรม ปรัชญาของโรงเรียน ทันโตเศรษโถ มนุษย์เสสุ ผู้ฝึกตนดีแล้ว ย่อมเป็นผู้ประเสริฐในหมู่คน สีประจำโรงเรียน เขียว เหลือง อัตลักษณ์ของโรงเรียน ศิลปะล้ำเลิศ ครู นักเรียน ประเสริฐด้วยคุณธรรม เอกลักษณ์ของโรงเรียน มารยาทต้องตา วาจาต้องใจ ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในภาคเรียนที่ 2 นั้น ทางโรงเรียนบ้านดงบัง ได้มีการเตรียมความพร้อม โดยการจัดประชุมข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา และประชุมผู้ปกครองก่อนเปิดภาคเรียน เพื่อปรึกษาหารือ และมีส่วนร่วมในการพัฒนา ปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาและหลักสูตรท้องถิ่น เพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน ครูมีการจัดทำแผนการจัดการเรียนการสอน สร้างสื่อนวัตกรรมการเรียนการสอน น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาบูรณาการในการกิจกรรมการเรียนการสอน ส่งเสริมพัฒนาตามศักยภาพของผู้เรียนรายบุคคล
กระเบื้อง กรอะกระ
ให้ผู้เรียนมีความรู้ความสามารถและมีคุณธรรม
บอเอืองอเบือง เบืองไม่
ในด้านอาคารสถานที่ ทางโรงเรียนได้จัดเตรียมอาคารสถานที่ จัดห้องเรียน ห้องปฏิบัติการ โรงอาหาร ห้องประชุม มีการดำเนินการทำความสะอาด และปรับปรุงภูมิทัศน์ ให้น่าอยู่ น่าดู น่าเรียน เว้นระยะห่างทางสังคม ให้ปลอดภัย และปลอดโรค ในช่วงระยะเวลาการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด-19 นั้น ทางโรงเรียนได้กำหนดแนวทางในการคัดกรองนักเรียนและบุคลากร โดยให้นักเรียนและบุคลากรทุกคนสวมใส่หน้ากากอนามัยหรือเฟสชิลด์ก่อนเข้ามาในสถานศึกษา และได้รับความร่วมมือจากอสม.ประจำหมู่บ้าน ทั้ง 3 หมู่บ้านในเขตพื้นที่บริการ และครูเวรประจำวัน มาทำหน้าที่ตรวจวัดอุณหภูมิให้กับนักเรียน ผู้ปกครองนักเรียน และบุคลากรทุกท่าน ก่อนเข้ามาในสถานศึกษาทุกวัน ในส่วนของการจัดห้องเรียนนั้น ทางโรงเรียนได้ดำเนินการจัดห้องเรียน โดยการเว้นระยะห่างของผู้เรียน จัดเตรียมสถานที่ล้างมือให้กับนักเรียน ตามจุดด้านหน้าอาคารเรียนทุกอาคาร และจุดล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ทุกห้องเรียน ในภาคเรียนที่ 2 นี้ นักเรียนได้รับอุปกรณ์การเรียน อาหารกลางวัน และอาหารเสริมนมครบทุกคน ผลการทดสอบ RT NT และ ONET ในปีการศึกษา 2562 มีผลการทดสอบดังนี้ ผลการทดสอบ RT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 รวมทั้ง 2 ด้าน ผลการทดสอบสูงกว่าระดับประเทศ คิดเป็นร้อยละ 85.40 ผลการทดสอบ NT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 รวมทั้ง 2 ด้าน คิดเป็นร้อยละ 37.77 และผลการทดสอบ ONET ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วิชาภาษาไทย คิดเป็นร้อยละ 45.22 วิชาคณิตศาสตร์ คิดเป็นร้อยละ 29.71 วิชาวิทยาศาสตร์ คิดเป็นร้อยละ 28.09 วิชาภาษาอังกฤษ คิดเป็นร้อยละ 27.06 จากผลการทดสอบ ONET NT ในปีที่ผ่านมา ปรากฏว่าผลการทดสอบลดลงจากปีการศึกษา 2561 ดังนั้น ในปีการศึกษา 2563 ทางโรงเรียนจึงได้ดำเนินการจัดเตรียมความพร้อมในการทดสอบระดับชาติ ด้วยการจัดตารางสอนซ่อมเสริม โดยให้ข้าราชการครูที่มีความรู้ความถนัดตามสาขาวิชาเอก มาสอนซ่อมเสริม เพื่อเตรียมความพร้อม เพิ่มพูนความรู้ให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 และนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยกำหนดการเตรียมความพร้อมจะเริ่มดำเนินการตั้งแต่วันที่ 15 ธันวาคมเป็นต้นไป เพื่อเป็นการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการทดสอบให้สูงขึ้นกว่าปีที่ผ่านมา